หอมมากอ่ะ หอม หอม เร็วๆนะหอม หอมมะ หอมมะมึงหอมมะ
เบื้องหลังความสนุกกับแซบหลังกองมาแล้วจ้า วันนี้เราขอพาทุกคนมาแซบกันที่กองถ่ายทำละครเรื่อง เพลงรักรอยแค้น ละครที่กำลังเข้มข้นมากๆสำหรับวันนี้เรามาเริ่มกันที่ฉากร้อนแรงของนิพนธ์ที่รับบทโดยหนุ่มไกด์กตพลของเรา กับแสงเดือนที่รับบทโดยน้องแซนดี้ชลิตา แต่ว่าที่ว่าฉากร้อนแรงไม่ได้เป็นเลิฟซีนหรือตบตีแต่อย่างใด แต่เป็นฉากที่ทั้งสองคนมาเจอกันบนกลางสะพานแดดที่ร้อนระอุมาก
นะครับ ผมไปสนทนาธรรมกับท่านมา
จริงเหรอคะ
จริงสิครับ
คุณเดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ
คน ไม่คิดเลยนะคะ
เดี๋ยวนิดเดียว คืนนี้พอไปไหนมาคะ
ถามแล้วไงถามแล้วไง
อ่ะ
ผมแวะไปหาหลวงตา ผมแวะไปหาหลวงตามานะครับ
ไป มาครับไปทำไมเหรอคะเพิ่มไปหน่อย ไปทำไมคะ
ทำไมล่ะคะ
ไปสนทนาธรรมกับท่านมาครับ
จริงเหรอคะ
จริงเหรอคะ
จริงใช่ ดูไม่เชื่อเลยอะ
ไม่ หน้าตาไม่น่าเชื่อจะเข้าวัดอย่างนี้นึกออกปะล่ะ
เออจริงเหรอคะ
อืม
จริงสิครับ
เห็นหมดเลยจ้า ขอโทษลูกนะ เล้งน่าจะวางอ่ะวางเดินตัดตรงนั้นอ่ะ
เรียกได้ว่าทั้งสองคนขาดร่มไม่ได้กันเลยนะครับ มาต่อกันที่ฉากต่อมาท่ามกลางบรรยากาศร้อนๆกับฉากที่แสงพราว นางเอกของเราที่รับบทโดยน้องใบบอนกิติยา มาพูดคุยกับหนุ่มเบิ้ลของเราที่ร้านกาแฟ
พี่พี่เบิ้ลพี่เบิ้ลพี่หม่อนเดี๋ยวขอขยับ
ตอนไหน
ขอลุกแป๊บนึงลูก ละมันว่า พร้อมครับไอ้เล้งเล้งเล้งมาช่วยพี่ครับผู้เย็น
ไม่ หนูไม่ไป พี่เบิ้ลไปไม่ไปแล้ว อันนี้จริงแน่จริงหอมให้เขาดูดิ หอมให้เขาดูเลย หอมให้เขาดูเลย อยากหอมมากอ่ะ หอม หอม เร็วๆนะหอม หอมมะ หอมมะมึงหอมมะ
กล้อง speed ครับ and action
พราวรู้ว่ามันยาก แต่พราวเชื่อว่าพี่กรณ์ทำได้
หอม หอม เร็วๆ
พราวจะเป็นกำลังใจให้พี่กรณ์ตรงนี้เสมอนะจ๊ะ
ลงไปในน้ำเลยนั่นน่ะ ลงไป
ดูท่าทางวันนี้จะร้อนจริงๆ ถึงขนาดต้องถือพัดลมสองตัวเลยเหรอครับน้องใบหมอน และมาต่อกันกับฉากสุดท้ายของวันนี้ที่เพลินพิษ ลูกเจ้าของค่ายเพลงที่รับบทโดยน้องจีน่าของเรา ต้องพาหนุ่มเบิ้ลไปเลือกเสื้อผ้า เป็นเวลาเดียวกันกับที่หนุ่มไก่พาน้องใบบอนนางเอกของเรามาถึงที่นี่พอดี ในฉากนี้ความร้อนระอุไม่ได้อยู่ในฉาก แต่อยู่ระหว่างที่รอเข้าฉาก เพราะอะไรถึงร้อนระอุไปดูกันเลยครับ
เอก
เธอไปย้อนให้มันกอดทำไมล่ะ
เบิ้ลบ้านช่วยกูด้วยสิยืนขำกันอยู่นั่นแหละ
ไม่เอาอย่าไปทำแบบนี้กับใครอีกนะฉันไม่ชอบเธอต้องให้ฉันกอดคนเดียวเธอเข้าใจไหม
อ่ะทุกคนมา
มา
อ่ะทุกคนมา
มา
ยกเว้นเบิ้ลพูดเองนะ หม่อน ถ้าจะช้าขนาดนี้ก็ไม่ต้องมาแล้วเดี๋ยวเล่นให้
น้องพราวอยากซื้ออะไรบ้างไหมครับ
พราวว่าเรากลับกันดีกว่าค่ะ พราวไม่รู้จะซื้ออะไรแล้ว
อ้าวเราเพิ่งมาถึงกันเองนะครับ
แต่พราวอยากกลับแล้วค่ะ
และนี่ก็เป็นเพียงบางส่วนของความสนุกของแซบหลังกอง คุณผู้ชมสามารถติดตามละครเรื่อง เพลงรักรอยแค้นกันได้ ทุกวันจันทร์ถึงวันพฤหัสเวลา หกโมงเย็นทางช่อง แปด กดหมายเลขยี่สิบเจ็ด และสามารถติดตามความสนุกของเบื้องหลังกองละครได้ที่เพจข่าวบันเทิงช่อง แปด นะจ๊ะ